สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูสวนผักเล็กๆนะคะ หลังร้านเจ๊ตาลจานแตกสาขานอนนาคาเฟ่ใครอยากมาชิมฝีมือน้องตาลนะคะ มาชิมได้ที่บ้านเชียงเพ็งนะคะ search ตาม Google Map มาเลยค่ะ แล้วจะเจอนะคะ search ว่าร้านเจ๊ตาลจานแตกสาขานอนนาคาเฟ่แล้วก็ตาม Google Map มาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักเล็กๆนะคะ พืชผักสวนครัวอยู่ในป่ายางนะคะ ทุกคนย้ำว่าในร่องยางนะคะ ทุกคนหลังร้านเลย ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นผักที่ใช้ในการประกอบอาหารทั้งในครัวเรือนแล้วก็ในร้านนะคะ นี่ก็เป็นโหระพานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะทุกคน นี่มะนาวนะคะ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปอีกหนึ่งแบบนะคะ ปลูกผักหลากหลายมากๆนะคะ อันนี้มะละกอเริ่มมีดอกแล้วนะคะ ทุกคนนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นโหระพานะคะ ต้นยังเล็กอยู่นะ เพิ่งเริ่มปลูกนะคะ ร้านก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นผักชีนะคะ ทุกคน คือเป็นแค่แปลงเล็กๆนะคะ นู่นด้านหลังเป็นมะเขือนะคะ มีสลัดด้วยนะ มีหลากหลายชนิดมากๆนะคะ ส่วนนี้จะเป็นผักชีลาวนะคะ นี่เบี้ยเล็กๆนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ ที่ใช้ในการตำบักฮุงนะคะทุกคน มีไม่เยอะนะคะ แต่มีหลากหลาย อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่าหยอดอะไรลงไปเนาะ นี่ผักกาดนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นคะน้านะคะทุกคน นี่มะเขือเทศอีกแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแปลงที่หยอดใหม่นะคะ นู่นไปถึงข้างหลังเลยนะคะ สังเกตเห็นข้างๆไหม นี่ต้นยางนะคะทุกคน อันนี้ผักแพรวนะคะ เพิ่งจะปักชำลงไปนะคะ ยังไม่ทันติดดีเท่าไหร่เนาะ ด้านในนะคะ นี่เดี๋ยวพามาดูด้านในนะ อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ กำลังเกิดนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ต้นหอม หลากหลายชนิดนะคะทุกคนนี่พื้นที่เล็กๆก็ปลูกได้นะคะ เอาไว้เป็นไอเดียเนาะ เผื่อใครมีพื้นที่ไม่มากนะคะ อยากปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเองนี่นะคะ ผักสวนครัวร้านเจ๊ตาลจานแตกก็มีให้เป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ทุกคนนี่ในร่องยางด้วยนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสร้างแรงบันดาลใจสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยแล้วอยากปลูกผักนะคะ ดูที่นี่เป็นตัวอย่างได้นะคะ ก็เน้นเป็นพืชผักสวนครัวที่ใช้เป็นประจำเนาะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ